กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันก็มาไหว้พระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไหว้แล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะมากับแม่ลิงเนาะพี่น้อง สิออกมากินหวานหมักตาลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฤดูตาลเนาะ
<laughs>
ตาลอ่อน
เออสิออกไอ ไอโซนโซนตัวนี้ก็สิเป็นโซนไอ หวานหมักตาลกับหวานแล้วก็เป็นข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่น เป็นโซนหวานหมักตาลแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะ ผู้ใดมาไหว้พระธาตุโพนต้องได้แวะมากินเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อหวานหมักตาลแล้วก็มีน้ำตาลก้อนทางบ้านเพิ่น ฮะ โดย โอ้เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งใสเนาะพี่น้อง อ๋อ เป็นกระนวนหมักตาลเด้อ อืม ส่วนบ้านไงบ้านกัปตันก็มีคือกันเนาะต้นหมักตาลแต่บ่ได้เฮ็ดกินแบบนี้ มีแต่กินเป็นเป็นหน่วยเลย ผ่ากินเป็นจาวเลย
แม่ได้บางหมี่นะ
อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมเป็นแซ่บ
ตาแซ่บอีหลีอันนี้ ถ้วยมันก็พอดีเป็นตาแพงถ้วย ถ้วยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องพอดีกิน ซุเพิ่นไปกินหยังเด้เนาะ
เอาสองถ้วย
โดย น้ำเชื่อมแล้วก็โรยกะทิละ อุ๊ย ถ้วยเขาบ่ได้บักมี่
อืมใส่บักมี่เลยแห้งแซ่บบักมี่สิ
ตื้อ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันบ่ได้บ่ได้บ่ยอม
<laughs>
หวานมักตาล เป็นของโปรดของแม่น้องลิงเนาะพี่น้อง ตอนที่พาน้องลิงอยากอยากว่ามีผู้ใดไปขึ้นไหช่วงนั้นก็บ่แม่นช่วงหน้ามักตาลแน่
<laughs>
เป็นของโปรดที่แซ่บใส่กับมักหมี่นี่แซ่บมันสิหอมมักตาลแล้วก็หอมมักหมี่
เด้แบงแบงแบงเขาก็อยากคือกัน
แบ่งเด้อ
<laughs> เดี๋ยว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 เอาอีก
หอมมักหมี่หนังพอแล้ว
บ่เอาอืมดูเว้ยให้ว่างให้พี่น้องเบิ่งดูนี่
อืมอืมหวานหวานแซ่บต้องมักตาลอ่อน อันนี้มันอันนี้มันแก่นี่
อืม กล่องกับบ่ค่อยโฟกัสปานใดพี่น้อง
อันนี้คือมักตาลอ่อน
กินกินกินให้พี่น้องดู
กินหวานนำกันนะทุกคน
หวานหมักตาลกับหมักมี่หนังเนาะพี่น้อง
หอม
หอมแซ่บ
แซ่บหอมมักมี่
<laughs>
แซ่บของโปรด หากินยากเนาะทุกคน
ระบาวแดงกับอันละไผ่คำเขาใหญ่จักไปอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ย
มันหิวข้าว
คือหิวดูหิวดันได้กินหวังมาเนี่ย
พอลองดีๆบ่ทันได้กินข้าว
กัปตันก็เนาะพี่น้องไปไหว้พระอยู่พระธาตุโพนก็โอ้ไปเห็นพระพี่น้องพระเพิ่นเอาออกมาแต่ในพระธาตุนะในเจดีย์เนาะโอ้มีแต่พระเก่าแก่พี่น้องมีแต่พระองค์งามๆแหมตาสะอ่อนเนาะสุดยอดอีหลีพระนะ
มีแต่พระแบบ
อืม
หลายหลายปีเนาะ
แน่โอ้
ร้อยปลายปีพันปี
ตั้งแต่สร้างงานพระธาตุโพนนั่นแหละจักจักแต่ข้าวสมัยใดเนาะกัปตันก็บ่ฮู้เนาะ
อ่า
มีแต่องค์งามๆพี่น้องโอ้ว่าสุดยอด
พระมาแต่ดินแบบ
พระ พระไม้เนาะพระไม้แบบคนเข้าตะกี้เขาเอาไม้เฮ็ดนั่นก็มีแต่องค์งามๆพระไม้มีปวกกินน้ำโตยังสมบูรณ์ก็มีเป็นแบบหยกก็มีเนาะพี่น้องหยกเขียวๆนะ
แซ่บขนาดทุกคน
โอ้มีหลายมีหลายเป็นแบบหยกแบบทองคำแบบทองก็มีเบิดปีหนึ่งมันจะออกมาเทื่อหนึ่งเดี๋ยวกับ
คิดฮอดพ่อแม่กับลิงลิงเลยได้กินหวานแนวนี้
เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวสิซื้อมาฝากเพิ่น
เออให้เพิ่นห่อใส่ถุงให้มันกับตันซีมก่อน
ไปซื้ออยู่อะ ตลาดดง
ตันซีมก่อนอืม
หอมบ่หอมหวานแซ่บ
หวานหอมๆเนาะ
แม่นเย็นๆเนาะกินใส่กับแข็งน้ำแข็งหน่อยหนึ่ง
อืม หวานหอมแซ่บอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอเคกัปตันก็สิจึงคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องกินหวานก่อนอดบ่ไหว
มันน้ำลายไหล
แซ่บอีหลีชิมคำเดียวแซ่บแฮงอืม
อืม
แซ่บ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 อืม
หอม
ปุ้นให้แหน่ โดยเอาถ้วยเดียวเพิ่นบ่กิน อืม น้ำมัน กินหวานแล้วล่ะ กินหวานแล้วต่อด้วยข้าวปุ้น <laughs> กินหวานแล้วต่อด้วยข้าวปุ้นแม่นแท้กินข้าวปุ้นแล้วจังมากินหวานเนาะพี่น้อง
ไปเห็นหวานกับตาลก่อน
อืมไปสัตว์หวานก่อน นี่อย่าเผากินเบิดเด้อเอาไว้สด <laughs> เอาไว้สดไอ้
เพิ่มข้าวปุ้นกับเบิร์ด
อืม
เพิ่มตีนไก่อยู่บ่
โดยใส่ก็ได้
เก็บเงินเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคน
น่ะคลิปข่อยนะแล้วแล้วมันยังมาอัน อะไรอีกอยู่
อืม
อืมซุปเปอร์
ตากินเนาะ
ซุปเปอร์
<laughs> สุดยอดพี่น้อง
แม่งลิงกิน อืม บ่าวกัปตันสดข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่
พี่น้องกินได้บักหลายๆครับหนึ่งแม่ลิงเห็ดเสร็จ
<laughs> เมลิง
พากันว่าอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่กล้องบดสตาร์ทเนาะ
แมงลิงคิดว่าลูกแมงลิงนะกดแล้วดังปิ้งแล้วแมงลิงก็เลยเว้าพอแล้วมาเบิ่งเพราะว่าบ่มีทุกคนบอกกัปตันศูนย์
โอ้ย
<laughs> กินจนสิอิ่มแล้วเพิ่นว่า ยั่วเพิ่นกัดหมักพริกเมื่อเท่าไดหมากแล้วทุกคน <laughs> เพิ่นเพชรเพิ่นอยากศูนย์
ยังบ่อิ่มเลย ยังบ่อิ่มยังบ่อิ่ม
กัดคำเดียวมึงดูหา
มาเด้อทุกคนเด้อ
อืมเสียแต่หมากน้อยเด้ออันหมักพริกเจ้าน้ำเบ้า
บ่น้อยนะพอดีกิน
เพิ่นว่าหมดไปหลายหมากแล้วเพิ่นว่าจนหือผ้า มาพระธาตุโพนต้อง กินข้าวปุ้นเนาะทุกคนข้าวปุ้นแซ่บ
แม่น
มีหลายร้านมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกร้านเนาะทุกคน
มีหลายฮะ
แม่นกล้องบ่าวบ่าวกัปตันบ่โฟกัสก็ขออภัยเด้อทุกคนมันสิเป็นแบบปรับแสงนำบ่ทันเนาะ กล้องเพิ่นบ่กันสั่นแด่
อ่ะ เขาใส่มือเลยบัดนี้
อืม แม่นบ่แม่นไหมหมอบ่ตีนไก่ตัวน่ะ อืม
คอยนี่ใหม่หมอ
<laughs> ไหม
จำไม่คือ
แม่น้องลิงมาสู่บ่าวกัปตันตั้งแต่เช้าๆทุกคน ว่าสิออกมาละช่วงเที่ยง ว่าสิออกมาแล้วช่วงเที่ยงเนาะ
ว่าสิออกห้านมาได้รถเขาเท่านั้นว่าสิออกห้านมาได้รถเขาเท่านั้น
แม่นแล้วก็มีลูกค้าเข้าบัดนี้ มีลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางลูกค้าน่ะก็มาดีดีเนาะทุกคน ที่นี่
คันไอ้คันเฮาบ่ไปไสดอกนอนเผาห้านนั่นบ่มีมาเปลี่ยนแม็กยางอะ
แม่นบัดนี้ว่าสิขี่รถจักรกันมาสองคนรอบเที่ยง มีลูกค้าเข้าพ่อน้องดีดีโตะกับแม่น้องดีดีโตะพามาบัดนี้เพิ่นว่ามาสิพาไปเพิ่นว่าสี่โมงจั่งได้ออกจากร้านทุกคนย้านบ่ทันเนาะย้านบ่ทันย้านอั่นเพิ่นเลิกก่อนย้านเพิ่นเลิกก่อน ตอนแรกว่าสิมากันสองคน
โอ้คันเอารถจักรมาก็เป็นชั่วโมงเนาะเพื่อสิมาฮอด
แม่นมาชั่วโมงหนึ่งกลับชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนมันไกลแรงไกลแรงแล้วก็รถจักรแล้วก็รถจักรก็มาฮอดแต่ว่าใช้เวลาโดนเติบ อืมเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้บ่กัปตัน
หึ
เจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้
อ้าวกินให้คนอยากนำ
<laughs>
อืมงัดเป็นงัดอืม
งา
อุ้ย
โอ้ย เส้นข้าวปุ้นงามแรงเนาะทุกคน เส้นหันงาม ขาว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าอั่นมักข้าวปุ้นเด้บ่กัปตันฮ้องเพิ่นกินนำแหน่
โอ้มาเด้อพ่อกับแม่เนาะกินกับปุ่นนำกันเด้อ
แม่น และ เอฟ ซี ทุกคนเนาะกินข้าวปุ้นนำกัน
อืม
มาขอพรที่พระธาตุโพนเนาะทุกคน เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนหลายต่างแขวงต่างเมืองหลายประเทศเนาะ
ปีใหม่เนาะพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืน
เพิ่นมาขอพร สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยเบิดคู่คู่คน
แม่น
ตันมาขอพรเผื่อ เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ
เอาบุญมาฝากเนาะทุกคน
<laughs>
เอาบุญมาฝากทุกคนเนาะ เพื่อสิได้มาบ่แม่นง่ายเนาะบ่าวกับ
อืม
เพื่อสิได้ออกเรือนมาจนค่ำจนมืด
โอ้
จนค่ำสี่โมง
เพื่อสิได้ออกมาเฮ็ดบุญนี่บททดสอบหลาย
แม่น
จนจนใจจนอยากถอดใจแล้วว่าบ่อยากมาเลยเด้
อัน บ่าวกัปตันน่ะว่าเมือซะแม่ลิงว่าซั้นมื้อใหม่จั่งไปแม่ลิงว่าบ่ได้แล้วได้ตั้งใจแล้วเนาะทุกคน จำเป็นทีนี้อั่นพ่อน้องนีโตะแม่น้องนีโตะสงสารเพิ่นก็เลยพามา เพิ่นก็เลยพามา เพิ่นเห็นอันสิออกเรือนนั่นหลายเทื่อตั้งแต่เช้าพู้น เพิ่นก็เลยพามา โดยความตั้งใจแล้วก็บ่อยาก อยากมาให้ฮอดให้ถึงเนาะทุกคน อืม แซ่บแซ่บ
อ่าแต่ปกติ
ถ้วยบักใหญ่หมดเสย
ปกติเป็นคนบ่มักกินเส้น
อืม แสดงว่าแซ่บแรง แสดงว่าแซ่บแรงกินหมดถ้วยหนึ่ง
ที่แท้ก็กินข้าวหวังมาเด้อ
แม่น กินข้าวไปตอนนะ อืมพริก หมดเป็นสวนแล้วบ่จักพริกฮะ <laughs> พริกเขาเจ้าหมดเป็นสวนแล้ว กล้องเพิ่นก็สิปรับแสงบ่ทันเนาะทุกคนวูบวาบวูบวาบก็ขออภัย
โอเคปิดคลิปซะ สำบายดีสำบายดี